อืม
เลยพริกไป พูดบอกเขา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะครัวลูกแม่ฉวนค่ะวันนี้เสียงอาจจะไม่ค่อยได้ยินนะคะเพราะว่าฝนตก
ฝนตก วันนี้จะมาทำน้ำพริกเผาค่ะ
น้ำพริกเผาค่ะ ตัวนี้เป็นกากหมูค่ะเจ๊เจียวไว้ก็เลยชวนแม่ทำ
ค่ะ
น้ำพริกเผาค่ะ ส่วนผสมก็จะมี นี่นะคะหอมแดงกระเทียมพริกแห้งเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ค่ะ เจี๊ยบก็เอามาคั่วเรียบร้อยแล้วค่ะ พริกขั่ว กระเทียม หอมแดง
วันนี้ทำไปก่อน
กุ้งแห้งทอดค่ะ กุ้งแห้งเอาไปทอดกรอบนะคะ แล้วก็เครื่องปรุง เครื่องปรุงก็จะมีอะไรบ้างแม่อันนี้
น้ำมะขามน้ำมะขาม
อันนี้เหรอ อ่ะ อันนี้เป็นน้ำมะขามเปียกค่ะ
น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บ
เกลือ
เกลือ นี่เลยเนาะแล้วก็น้ำปลา
น้ำปลา ค่ะ
แล้วก็
เสร็จแล้วเรามา
เสร็จแล้วมาตำ
ตำก่อนเลย
ตำพริกก่อน
ใส่ เทครก เตรียมไว้ก่อน
อ่ะในนี้ ในครกเนี่ยใส่เอ่อ หอมกระเทียมแล้วก็พริก โขลกรวมกันไปก่อน
พริกที่เออ
ต้องใช้แรงในการโขลกเลยเอาลงมาตำกับพื้น <laughs>
อืม
เดี๋ยวตำก่อนนะคะ อันนี้แม่ใส่เอ่อ น้ำตาลน้ำปลา น้ำตาลน้ำปลาแล้วก็
น้ำมะขาม
น้ำมะขามแล้ว เดี๋ยวใส่เพิ่มน้ำมะขามอีกหน่อย เดี๋ยวเราจะปรุงรสไปตั้งแต่ในครกนี้แล้วก็ชิมเอา
ให้เดี๋ยวเราไปผัดแล้วเราปรุงอีกทีหนึ่ง
อ๋อเดี๋ยวตอนผัดเราก็ปรุงชิมแล้วก็ปรุงอีกทีเนาะ
กระทะร้อนแล้วใส่น้ำมันนะจ๊ะน้ำมันเราใช้น้ำมันมะพร้าวจ้ะ
จ้ะ ใส่เลยแม่
จ้ะ มันมะพร้าวมันก็ไม่เป็นไร พริกเลยจ้ะ เอาไฟอ่อนที่สุดนะคะ
ใช้ไฟอ่อนเพราะว่าส่วนผสมสุกหมดแล้ว
จ้ะผัดให้หอม ปรุงรส เนี่ย เดี๋ยวลองชิม
อันนี้ใกล้ได้แล้วเนาะแม่ เดี๋ยวบุกกุ้งแห้ง
จ้ะอีกแป๊บ
กุ้งแห้งเอามาบุก ไม่ต้องแหลก เอาแค่ บุบบุบตัวมันนิดหน่อย อันนี้ชิมรสแล้วได้ที่แล้ว
ได้ที่แล้วสามรส
ในครกนะเป็นกุ้งแห้งทอดเอามาบุก ไม่ละเอียด
จ้ะ เคี่ยวเวลาเคี่ยวจะได้โดน
ใส่เลย
ใส่เลยเทใส่เลยแห้ง เดี๋ยวเราไปกินกับผักสดผักต้มได้หมดเลย อร่อยมากเลย หอม หอมน้ำมันมะพร้าว แล้วก็หอม หอมกระเทียม หอมพริกขั่ว ใส่กากหมูเลยจ้ะ
ใส่เลยจ้ะแม่
ใส่หมดเลยนะกรอบไหม เอาได้
อ่ะ
วันนี้ <laughs> วันนี้
แม่พูดเลย
วันนี้ครัวลูกแม่ฉวน ก็ให้ลูกกระพ้ายผู้แทนนะคะ น้ำพริกของเราที่เราทำเมื่อตอนกลางวันนี้เสร็จแล้วค่ะ น้ำพริกกากหมู
นี่ค่ะ
ค่ะ เราก็ อาศัยกุ้งแห้งที่ที่ตามนั้นแหละค่ะ กุ้งแห้งกับกากหมูด้วยเราใส่ทีหลังนะคะ
สดค่ะ
วันนี้ จะรับทานข้าวกันนะคะ มามา รับทานด้วยกันนะคะ
ไข่ต้มค่ะ
ไข่ต้มเป็นอย่างมาต้ม
ไข่ต้มมายางมะตูมมากไปหน่อยค่ะ เยิ้มเลย
แล้วก็มีแล้วก็มีของหวานมีมะละกอเพื่อนเอามาฝากจากสวนค่ะ ที่ที่ที่ขายมะยงชิดให้นะคะที่ทำมะยงชิดไปนั่นแหละคนสวน แล้วก็ก็เอามาทั้งมะยงชิดทั้งมะละกออ่าแล้วก็ของอื่นสองอย่างมาฝาก อ่า กดติดตามครัวลูกแม่ฉวนไว้นะคะ ฝากด้วยค่ะถ้าเอ่อเขาก่อนบอกว่าเสียงเบาค่ะเบาจริงๆค่ะเพราะเสียงแห้ง <laughs> ต้องขอโทษด้วย อ่า มาทานข้าวกันค่ะ
กินข้าวกันค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวคลิปต่อไปเราก็จะมีอะไรอร่อยมานำเสนออีก ขอบพระคุณค่ะ ทานข้าวกันค่ะ
สวัสดีค่ะ กินข้าวค่ะ
ทานข้าวกันนะคะ
กินเลย
อืมฟักทองน่ากินนะ ทองต้มทั้งลูกเลย หอมหอมนะเอ่อ หัวหอมกับกระเทียมแล้วก็พริกขั่วแล้วก็ที่พิเศษก็คือ
กุ้งแห้ง
กุ้งแห้ง แล้วก็ ผัดด้วยน้ำมันมะพร้าว หอมน้ำมันมะพร้าวด้วย อืม
อันนี้มะระขี้นกต้ม
สตรอเบอรี่กินได้ค่ะ
ที่แรกไม่รู้กินทั้งเม็ดเลยค่ะ <laughs> แต่ตอนนี้รู้แล้วค่ะ เอาออกแล้วก็ค่อยกิน กินข้าวค่ะ
ใครทักมาเหรอใครอะ
เพื่อนแม่ <laughs> ไม่รู้
กินข้าวกันค่ะน้ำพริก อ่าน้ำพริก กากหมู พริกเผาใส่กากหมูนะคะ
นี่ค่ะ
ไปทางโน้นหน่อยนะ แล้วเข้ามามานี่
แม่ไลฟ์สด
นี่มะละกอค่ะหวานเจี๊ยบเลยค่ะ
<laughs> เดี๋ยวมองไม่เห็นแม่
เห็น พอแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวเข้ามานั่ง ยอดฟักทอง
นี่ฟักทองอ่อน กินได้ทั้งลูกเลยค่ะเออจุกไม่ต้องกิน <laughs> นั่นใครดูไม่รู้กดหัวใจให้แม่อย่าเลย
อะไรอ่ะ ขอบคุณนะคะ
กินข้าวค่ะ
กินเปล่าถ้ากินก็บอกมาเดี๋ยวเอาไปฝาก เยอะแยะเลยเนี่ยน้ำพริกกากหมู
กินสับปะรดเอ้ย
ใคร
รูปดำๆไม่รู้ใครไกล
ข้าวมื้อเย็นค่ะ
อยากกิน <laughs> เขาเขียนมาว่า
อะไร
อยากกิน ไม่รู้แม่ต้องดูใกล้
ไม่รู้ใกล้ใครอ่ะ
ๆ <laughs> จำได้ป่ะแม่
หลาน เจม เจมส์กินข้าวกันเร็ว
กินน้ำพริกจ้ะ อร่อยมาก เจี๊ยบกินข้าวเยอะเลยเนี่ย อ้วน
เปิดพัดลมไหม
หืม
พัดลมไหม
แล้วลม
อ๋อ
ไข่ตุ้มไข่ตุ้ม
ไข่ต้มมันไข่ทอดแล้วนะ
<laughs> เป็นไข่ดาว
อืม
มาลองหวานหวาน
อืมหวานเจี๊ยบเลยอ่ะขนาดไม่ดีลูกเนี้ย ซื้อมายงชิด แต่มะละกอ แต่มะละกอสามลูก
อืม
แล้วก็ อ่า
ไอ
ไอ้
ไอ ที่แม่ผัดเมื่อวานอะ กะวาน
กวานสองกรัม แล้วก็ การคูณสองกรัม มะยงชิดสามโลกิโลละแปดสิบเอาแค่สองร้อยได้ตั้งหลายอย่าง เพื่อนกัน ทำสวนอยู่ที่กระทิง
เมื่อกลางเอ้ยเมื่อเย็นจะไปอ่ะ โลละร้อย
อืม แพงครับ
แพง ถึงว่าแม่ก็ซื้อได้ถูกอะ
เขาปลูกมะละกอไว้สองร้อยต้น
เอาไปส่งเอาไปส่งที่ไหนอะ
ที่ถาม อืม
เขาจะเอาไปส่งที่ไหนปลูกเยอะจัง
เขาปลูกส่งขายอ่ะ
อ๋อ
ที่ถามที่ถามเขาอ่ะเพราะเราชอบกินไงถามว่าปลูกไว้กี่ต้นเนี่ย เขาบอกประมาณสองร้อยต้น <laughs> นึกว่าปลูกน้อย
อื ม อืม
ๆอืม ผักต้ม เกาหลี
กินฟักทอง ตักข้าวเยอะลุงนี้ตักน้อยๆกินกับผักเยอะๆอิ่ม
อืมทำผักทำปลานึ่งไหม ปลาปลาปลาคุดมันดิ
อืม
หนึ่งเอาฟักทองญี่ปุ่นน่ะ ที่ร้านที่ขายหัวมุมนั่นน่ะมีฟักทองญี่ปุ่นขาย
ร้านหัวมุมข้างบนเนาะ
โบลิ่งเออโบลิ่งเนี่ยอยู่ตาม ที่แยกกันเนี่ย
เลี้ยว
ที่มี ผัก เมืองนอกขายอ่ะ
อ๋อ
ก็จะมีฟักทองญี่ปุ่น ที่อื่นไม่มีอ่ะ
บาง
ตอนเนี้ย
บางทีไอ
ร้านเจ๊หงอ่ะบางทีก็มีบางทีก็ไม่มี
เออ ใช่ใช่
แต่ร้านนั้นน่ะมีแน่นอน เอามาเอามานึ่งใส่กับปลา แล้วทำแจ่ว แล้วนึ่งผัก
เพื่อนมาก
ใช่ค่ะ ก็มี
เข้าไปดูหนึ่งคน
มีร้าน
อืมออกไปแล้ว
เนี่ยร้าน
เข้ามาใหม่
เอาดูไงอ่ะไม่เห็นหน้าเลย
ก็ ในลูกตาแม่น่ะตรงหัวมุมตรงคำว่าสดน่ะมีเลขหนึ่งก็แสดงว่าเป็นคนติดตามเรา
อืม
ดูเราอยู่หนึ่ง
มีร้านอ่ะร้านคน
ทักทายได้นะคะ <laughs> ทักทายแม่ได้นะ
อืม บวบงู
โหแลจะอิ่มแล้วเนี่ยแม่ กินผัก
หวาน อืม
ไม่ค่อยตกนะแนวเหนียวนะแม่นะ
เดี๋ยว
เออ
พอตกก็จะกรอบหวานเลยอ่ะ
ก็นั่นเลย แต่ก็ว่ามันนุ่มๆอ่ะ
อืม
กินข้าวกันค่ะ
กินข้าวกันค่ะ
นี่ค่ะ
น้ำพริกอ่า กากหมู
เอ้ยอาจนี่ค่ะ จานใหญ่เลย เห็นไหมคะ กินข้าวกันค่ะมะละกอหวานมากเลยค่ะ แม่ไลฟ์สด พูดกับคนดูจอโน้นค่ะ
ใช่คุยกับใคร
เราบอกกับคนดูจอนี้
อ๋อ
เขาทักทายมาอีกแล้วแม่
ชื่ออะไรอ่ะ
ใครอะอ่านอ่านไม่ออก
ไม่รู้ชื่ออะไรอ่ะมองไกลอ่ะ
อืม
ลองดูว่าจะได้
ไก่ตา
ลองไปดูว่าจะได้ อ่าซีกันอย่างเงี้ย
เอ่อปลาลม
อ๋อพะโลม
แล้วก็ แพท แพทย์เอ้ยหญิงเหรอแม่
อ่า
แพทย์แก้วบุญมีนะ
หญิงเนี่ย
หญิงเหรอ
หญิงอะข้างล่างนะสีชมพูนะ
อ๋อ
อืมหญิง หญิง มา
เอ้ยน้องหญิง
มาเที่ยวหาป้าบ้างแล้ว
น้องหญิงเป็นสาวที่ เอ่อเป็นสาวน้อยอยู่เมืองลาวจ้ะ
เคยมาอยู่กับเรา
ใช่น่ารัก
สามปี
น่ารักมาก
อืม
แต่ตอนนี้กลับบ้านไปแล้วค่ะ
ไม่รู้กลับบ้านหรือเปล่าหญิง อยู่อยู่ชลบุรีหรือเปล่า
หญิงทักทายป้าเร็ว น่ากินจังเลยทำขายหรือเปล่า มีคนถาม
อ๋อ ถ้าจะอืมเอาละ <laughs> จะทำเผื่อวันไหน วันไหนทำเผื่อแล้วเออไงเดีย
ก็อย่างนี้ก็ได้วันนี้สมมุติว่า แม่จะทำอะไร เราก็
อืมอ๋อจะบอกเขา
อืมลองบอกว่าเดี๋ยวจะ
พรุ่งนี้ทำนี่นะ
แพ็คไปขาย หญิงตอบมาแล้วแม่ น่ากิน
หญิงได้ หญิงอยู่ไหน
<laughs>
กลับบ้านหรืออยู่ชลบุรี อ่านเห็นนะอ่านถึง
ไม่ค่อยถึงแม่ต้องเบิ่งตามอง หญิงว่าน่ากิน
มากินหรือเปล่ามา ขึ้นมาแล้วหญิงนะ
เดี๋ยวต้องอ่านกัน ยังเลยจ้ะ ยังเลยค่ะ น่ากินป้าแอน
อยู่ไหนเนี่ย
ยังเลย หญิงแม่ถามว่าอยู่ไหน อยู่ที่ไทยหรืออยู่ที่ลาว
หญิงเคยอยู่กับเราสามปีค่ะ
หญิงน่ารักค่ะ ขยันทำงานเก่งเก่ง
สวย
สวยด้วยค่ะ
ทำตามหน้าที่ไม่ต้องบอก ขาวตัวเล็กๆไปไหนก็จะว่าแม่กับลูกเลย
เพราะว่าแม่เพราะว่าแม่ตัวเล็กไง
คล้ายๆกัน
หญิงก็ตัวเล็กๆ
คล้ายๆกัน อืม
เออ อยู่ชลบุรี
อืม เที่ยวหาป้ามั้งนะ
คิดถึงแหละหญิง
มาเที่ยวหาป้ามึงนะ คิดถึง แค่นี้เองนั่งรถตู้อะ นั่งรถตู้ สองชั่วโมงถึงไหม
ไม่ถึงหรอกชลบุรี เพราะว่า อืม หญิงว่าไง <laughs> มันไกลตามองไม่เห็น อืม อยู่ชลบุรีอยู่ไทยจ้า
อยู่ที่เดิม
แวะมาเที่ยวได้นะหญิง มาเที่ยวมานอนคุยกัน
หมุน มานี่มาตื่นแล้วเหรอ มาแม่นี่ มาทางนี้ มา มานี่
อันนี้ดอกฟักทองค่ะ นางหญิงว่าแล้วจ้าจ้า
จ้าจ้าเมื่อไหร่จะมา มาเดี๋ยวพาไปเที่ยวทะเล จู่ๆนั่นก็อยู่ทะเลแล้วนะ ไปกดไลค์
หญิง
อ่ามาล่ามีดิบมีสุกนะ
เออเจี๊ยบกินอันต้มมาแล้วแม่
มะระเนี่ย คนโบราณนะเขาจะเอาไปเลี้ยง
เหรอ ไม่เคยกินเลยแม่
เลี้ยง คนโบราณเขาเลี้ยง ไม่ขมมันไม่รู้เขาเลี้ยงยังไง
อืม เอ้ยนี่ก็อร่อยอยู่นะเนี่ยแม่
ดอกมัน
เออแต่กินแต่ตรงนี้เองไอ้ตรงนี้แข็ง
ต้องดอกใหญ่ๆ
เหนียว
เอาไปแกงส้ม
อ๋อ
พร้อมกับยอด
จอแม่สว่างนะขาวของเจี๊ยบเหลือง
ไม่เหลืองนะ
อยู่ที่จอแม่อยู่ที่แบบ ถ้าเป็นวิดีโอมันดูเหลืองๆกับขาวของแม่น่ะสว่างนะขาวเลย
อืม
กินข้าวหรือยังหญิง
แล้วป้าเขาบอกว่ามันอ่อน
อ่อนเค็มเอ้ยอ่อนหวานเอ้ยอ่อนเปรี้ยวไปหน่อย
กำลังดีว่ะ
อืม แต่พ่อแรกเขาว่ามันไม่เผ็ดแต่เผ็ดนะกินไปกินไปเผ็ด
กินกับมะระก็เข้ากันนะเนี่ย ขมก็ ขมกับหวาน
มาละดิบอะ
ต้ม เนี่ยที่เห็นที่แช่ตู้ <laughs> ตู้มีแต่ขนมเพราะที่บ้านทำขนมด้วย ขนมนี่ บอก ชีสเค้ก
ทำชีสเค้กค่ะ
ส่งอย่างเดียว
น่าจะตักข้าวแล้วนะแม่อิ่มอยากจะกินอีกอยากจะกินผักอ่ะอิ่มข้าว
นึ่งข้าวเหนียวกินกันนี้ก็ได้เนี่ยมีข้าวเหนียวไหม
อ๋อ มี
อืม อืมแป๊บเดียว
อิ่ม
อะไรอะไข่
เดี๋ยวให้หนูกิน <laughs> อันนี้มันนุ่มๆนี่มันสุกแล้วนะแม่เนี่ยตรงนี้มัน
ข้างล่างสุก
อืม
ไข่ขาว
แต่นี่มันเหมือนไข่อันลวก
ไข่ขาว ไข่ขาวเขาบอกกินดีอ่ะ
โปรตีนค่ะแม่
อืม พรุ่งนี้ แกงเขียวหวาน
ให้ซื้ออะไรเพิ่มหน่อย
จะไปตลาดใช่ไหม
กับพรุ่งนี้ไปส่งขนมเดี๋ยวเลยไป
เออเอาแวะ <coughs> มะเขืออ่อน อ่อนอ่อน
มะเขือ
เฮ้ยมะเขือไม่ต้อง
อันพ่อแม่ใช้มะเขือยาว
<laughs> มะเขือยาว แล้วก็ มะพร้าวโลนึง
ร้านอิสลามนะ
อิสลาม พริกขี้หนู
โลนึงนี่เอาแต่หัวเหรอ
เอาหัวเด็กก็แถมหางมาให้หน่อย ก็แถมเองไง
หัวแล้วก็พริกขี้หนู
ก็ขนมจีน
ขนมจีนท่าใหม่
อืมเอาถ้าเอาขนมจีนท่าไม้ของท่าไม้อร่อย
เออใบ แมงไอโหระพาไหมเอามา
ก็ไม่มีอะไรมี เดี๋ยวน้ำพริกเราตำเองซื้อตะไคร้ ตะไคร้ข่ามาอย่างละหน่อยมะกรูดมีแล้ว
คราวที่แล้วพูดอ่ะ ไม่ค่อยยินเสียงแล้วได้ยินแต่อย่างเงี้ย ได้ยินแต่เสียงจานก๊กกิ๊กก๊กกิ๊ก
อันนี้เสียงเสียงไม่แห้งอ่ะ
อืมวันนี้แม่เสียงแอมดังขึ้นสว่าง
แต่ว่าลูกเล็กก็สู้ลูกใหญ่ไม่ได้ หวาน
ลูกใหญ่มันได้มันมั้ง
มันหวาน
อันนี้ลูกฟักทองค่ะเจ็บซื้อมาลูกละห้าบาท <laughs> ฟักทองอ่อน คนขายบอกว่าต้มกินกับน้ำพริกได้ค่ะ มันก็อร่อยดีเหมือนกันค่ะ
หวานไง
อืม
ฟักทอง ปลากระป๋องพ่อเขายำ <laughs> ยำยำรสตามใจเขา เขายำเขาเอง กินไหมเนี่ย กินไม่ได้เยอะ
จะอิ่มแล้ว
หวาน
พ่อเขาก็ยำอร่อยอยู่
อืม ยำเขาเอง เราต้องเปรี้ยวต้องเผ็ด <laughs> พรุ่งนี้ทำสลัดนะเช้าอ่ะ
อืม
มีน้ำสลัดไหม
เจ๊จะปั่นอยู่เมื่อเช้าแต่พอดี
เอาแบบมีงา
อ๋อน้ำสลัดญี่ปุ่นเนาะ
อืม
กินมะละกอค่ะ หวานหวาน อิ่มข้าวและต่อมะละกอค่ะ
นานๆกิน ทีก็อร่อยดีมันยำปลากระป๋อง
อืม เฮ้ยอิ่ม
มันต้องหันไปทางนี้หน่อยเนาะ เนี่ย <laughs> อิ่มอิ่มแล้ว
อิ่มละ ตัวตรงละยืดตัวค่ะอิ่มมาก ไปละค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายนะคะไว้เจอกันใหม่ค่ะ